สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ BizTalk นะครับกับผมตั๊กธิติกรทิมนเทียนรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความยั่งยืนครับวันนี้พาคุณผู้ชมมานอกสถานที่นะครับเราอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของประเทศไทยนะครับที่เชื่อมโยงการเดินทางทั้งระบบทางรางทางบกนะครับรวมถึงทางอากาศได้อย่างไร้รอยต่อครับ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงที่ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปสนามบินดอนเมืองเพื่อขึ้นเครื่องไปต่างจังหวัดหรือจะไปต่างประเทศก็สะดวกรวดเร็วใช้เวลาเดินทางแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมจะเดินทางเข้าเมืองก็ง่ายครับเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงเขามีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หลายสายทั้งสายสีน้ำเงินซึ่งเชื่อมต่อที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ที่เราอยู่กันตรงนี้แหละครับหรือจะเชื่อมต่อกับสายสีชมพูก็ได้ที่สถานีหลักสี่และถ้าอยากจะไปต่อกับสายสีม่วงก็ได้เช่นกันครับเพราะว่ามีสถานีเชื่อมต่ออยู่ที่สถานีบางซ่อนนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะไม่ว่าคุณผู้ชมจะเดินทางขึ้นหรือลงที่สถานีไหนของรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือจะเชื่อมต่อไปยัง เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงก็จ่ายค่าโดยสารสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาทครับโดยคุณผู้ชมสามารถจ่ายค่าโดยสารได้ง่ายๆผ่านระบบ อี เอ็ม วี Contactless ซึ่งก็คือการจ่ายผ่านบัตรเครดิต Visa หรือ Mastercard ของทุกธนาคารหรือจะเป็นบัตรเดบิตที่มีสัญลักษณ์ Visa และ Mastercard ของธนาคารกรุงไทยหรือ เค ที บี และ ยู โอ บี เท่านั้นนะครับเขาจะไม่รับเงินสดหรือระบบตั๋วโดยสารที่ไม่ใช่ระบบเกต อี เอ็ม วี เดินทางไปที่ไหนก็ง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดแบบนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับแต่มาจากการสำรวจความคิดเห็นของผู้ใช้บริการครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดทำขึ้นโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดาโพลนะครับที่มีการลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนผู้ใช้บริการครับ การสำรวจมีคะแนนเต็ม ห้า คะแนนซึ่งผลสำรวจปรากฏว่าผู้โดยสารให้คะแนนความพึงพอใจในการใช้บริการเกือบเต็มทุกๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นด้านการให้บริการ สี่จุดสี่แปด คะแนนด้านความปลอดภัย สี่จุดสี่หก คะแนนด้านความน่าเชื่อถือต่อความตรงต่อเวลาความถี่และคุณภาพในการเดินรถไฟฟ้า สี่จุดสามแปด คะแนนด้านการประชาสัมพันธ์และให้ข้อมูล สี่จุดสี่ห้า คะแนนด้านคุณภาพและสิ่งอำนวยความสะดวกบนสถานีและในขบวนรถ สี่จุดสามหก คะแนนด้านเหรียญโดยสารบัตรโดยสารและกิจกรรมส่งเสริมการตลาด สี่จุดสามแปด คะแนน ก็เป็นอันสะท้อนภาพได้ชัดเจนนะครับ ว่าผู้โดยสารมีความเชื่อมั่นต่อการให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเป็นอย่างมาก
ก็เป็นบริการรถใหม่ค่ะ วันนั้นที่หนูได้ขึ้นก็มีความประทับใจที่ว่าเขาเป็นรถไฟที่แบบใหม่แล้วก็ภายในแบบว่าสะอาดสะอ้านค่ะ ขึ้นไปแล้วคือแบบมองทิวทัศน์ได้สวยด้วยค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ ยี่สิบ บาทตลอดสาย
จริงๆเลยก็คือเรื่องของเวลาครับค่อนข้างประหยัดเวลาถ้าอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยกว่าจะถึงก็น่าจะหลายชั่วโมงอะครับแต่อย่างงี้ก็แป๊บเดียวครับถึงที่หมายได้ไวครับแล้วก็อีกอย่างเลยคือสะอาดครับ
ใช่ ใช่
ก็ใช้ไปต่อที่บางซื่อแล้วก็ต่อ เอ็ม อาร์ ที ต่อค่ะ สะดวกมากค่ะ รู้สึกว่าถึงเร็วด้วยแล้วก็สะดวกสบายค่ะ มันมีกล้องวงจรปิดติดเต็มรถเลยค่ะ ก็รู้สึกปลอดภัยมากค่ะ ไม่เคยโดนอะไรเลย
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีแดงขานรับนโยบายรัฐบาล ในการปรับอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาท ส่งผลให้มีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัด ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็ได้ประกาศชัดเจนนะครับ ว่าจะยกระดับการให้บริการในทุกมิติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้โดยสารครับ ที่เพิ่งผ่านไปนะครับก็คือเสียงสะท้อนของประชาชนผู้ใช้บริการตัวจริงนะครับที่สะท้อนได้ถึงความเชื่อมั่น ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าการให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีแดงในช่วงหลังจากนี้ จะพัฒนามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนผู้ใช้บริการได้ในทุกมิติครับนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ BizTalk ในวันนี้นะครับผมตั๊กธิติกรพิมลเทียนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ